โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม Wild Coaster นั่นเองนะครับผมหรือสวนสนุกนั่นเองนะทุกคนนะ จัดไปก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะก่อนอื่นมาดูการจ่ายก่อนแต่บอกได้เลยว่าการจ่ายภาษาอังกฤษเราไม่อ่านอยู่แล้วนะฮะทุกคนนะต้องบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเราไม่อ่านอยู่แล้วทุกคน อ่านไม่ออก โอเคนะก็จัดไปก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าเกมนี้จะดีหรือไม่ดีนะแต่วันนี้เตรียมงบมาแค่ 1,000 เท่านั้นนะดูดิว่าจะแตกเท่าไหร่กันเชียวแล้วเกมนี้ มา 1,000 ขอเริ่มไปที่ bet ละ50ไปเลยนะครับผม มันไปเลย bet ละ50นี่แหละ สุดๆไปครับผม ดูที่จะแตกหรือเปล่า เกมที่สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะเห็นป่ะมันเขียนว่า feature buy เนี่ยซื้อ free spin ได้ แต่ว่าเราจะไม่ซื้อแล้วทุกคนนะเราจะมา bet โชว์ เราจะมาหมุนกันไปชิวๆโอ้โหจะบอกว่าชิวก็ไม่ได้นะเหลือ490 บาทเอง มา ขอหน่อยเถอะวะจริงๆเกมนี้ เป็นเกมใหม่ของค่าย PG อีกเกมหนึ่งนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มาหลัง Shadow ไม่ใช่ Shadow ดิพูดผิด Y Shoda โอ้โหแล้วดู scatter เย็ดเคโคตรเฟี้ยว ไม่ใช่ scatter ต้องบอกว่า Y โอ้โหแล้ว Y 3เที่ยวเย็ดเคล็อก Y ทุกคน เฮ้ยเกมนี้ล็อก Y เหรอมันเป็นล็อก Y เป็นรอบแต่ว่าก็ถือว่าล็อก Y ได้อยู่ถ้ามาเยอะๆนี่คือ งามไส้เลยนะผมบอกให้ มา ไปกันต่อนะ มากลับมา900เหมือนเดิมแล้วนะนึกว่าจะเสียนะเมื่อกี้260 บาทกลับมาได้กำไรเฉยโอ้โห 4,920 บาททุกคน โอ้โห อะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะปรับ bet ขึ้นเป็น bet ละ100เลยครับผม อะไรวะงง โอ้โหแล้วดูวายอ๋อ feature พิเศษของเกมนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหไม่อยากจะโม้นะฮะเพิ่งเห็นเมื่อกี้แวบๆเลยถ้าวายมันมาทางข้างล่างข้างบนนะครับผมมันจะทำให้ ริวตรงกลางนะครับผมมันเปลี่ยนเป็นวายด้วยแล้วก็3เที่ยวเหมือนเดิมโคตรดี บอกเลยว่าโคตรดีเอ้า scatter ลงแล้วนะทุกคนนะ มาดิ ต้องงี้ดิวะ ต่อเนื่องไปครับเป็นร้อยนะตอนนี้กำไรอยู่มา 4,700 ทุกคน 4,700 เนียนๆนิ่มๆมันต้องงี้ดิวะ ยังไงสิ600 บาท40 บาท200 บาทโอ้ combo ต่อเนื่องไป มาฮะได้มา900นะทุกคนนะ เหลือ5รอบสุดท้าย มาหรือเปล่า210 บาท เอ้าแล้วล็อกวายจริงด้วยเห็นป่ะมันล็อกวายเกมนี้มันล็อกวายทุกคน เกมนี้มันล็อกวายนะผม ยังไงสิเอ้าเริ่มมีวายมาเอ้าเริ่มมีวายมาทุกคน ยังไงต่อยังไงต่อสีมาเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว combo ไป combo ไป 9,600 ทุกคน combo ไปอีก 7,800 combo ไปอีก 5,600 โอ้โหคูณ15ทุกคน 16,480 บาททุนแค่ 1,000 เท่านั้น โอ้ยโคตรเดือด มาว่า 19,000 โอ้โห feature อย่างเดือดเลยไปกันต่อฮะตอนนี้กำไร โอ้กำไรจะบอกว่า กำไร 20,000 กว่าแล้ว ก็สดบอกเลยว่าก็สดซื้อ free spin บ้างไหมล่ะ เดี๋ยวซื้อ free spin บ้างดีกว่านะครับผม อ่ะแต่เราซื้อ free spin บ้างนะฮะซื้อที่ 7,500 แล้วกันทุกคนไป ดูกันรอดหรือร่วง มาฮะ เรามาดูกันนะครับว่า รอบนี้ซื้อ free spin work หรือเปล่าเกมนี้ซื้อ free spin work หรือเปล่านะครับผมเกมใหม่ อีก6รอบ มานะเหอะจริง โอ้โหแล้วทำไมมึงไม่ตรงกันล่ะพี่ ถ้าตรงกันมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคนนะได้มา 3,305 บาท 335 บาท พูดผิด ไปต่อฮะมันจะเก็บคูณไปเรื่อยๆแล้วก็แถมว่า Y มันล็อกมากเลยนะคือมันล็อกแบบโคตรเฟี้ยวเลยทุกคนดูดิ คือมันล็อกแบบโคตรเฟี้ยวเลยจริงๆโอ้โหแล้วดูมึงเฟี้ยวไปไหนเนี่ยพี่เย็ดแค่แม่งไม่มีเข้าเลยเอ้าแล้ว Y มาเต็มกระดานแบบนี้เรียบร้อยปะล่ะ เรียบร้อยปะล่ะทุกคน โอ้โห 6,000 super mega win นะครับผมแล้วก็หมดเอ็ดเค โอ้เสียดายทุกคนทำไมมันเคลื่อนไปวะ เอาซื้อใหม่อีกรอบนึงครับรอบนี้ถือว่าเรายังได้ไม่เยอะนะผมได้กำไรอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเอง แต่ก็ถือว่าได้แหละจริง ป่ะ ยังไงสิล็อกวายไปสิขอล็อกวายดีๆสิมา พี่มา มาพี่มาล็อกวายมา โอ้โห scatter มาว่ะทุกคนโอ้โหแล้วดูวายมาข้างหลังแบบนี้ล็อกวายไปก่อนอ่ะเคลื่อนให้กูหน่อยเหอะจริง ไอ้แค่แทบไม่มีอะไรเลย เอาวายมาทุกคน สงสัยว่าจะมีเฮว่ะสงสัยจะมีเฮ 19,000มาอีก 4,000 โอ้โหมาอีกฮะ800ยังไงต่ออ่ะ 24,000โอ้โหแม่งมีเฮจริงด้วยแล้ววายแบบเต็มอ่ะล็อกเต็มกระดานเลยนะเกมนี้บอกได้เลยว่า เฉียบครับผมเกมนี้โคตรเฟี้ยว 24,000เดี๋ยวผมขอซื้ออีกรอบนึงนะฮะดูซิปรับได้เท่าไหร่มันปรับได้แค่100อะถ้าซื้อได้เยอะกว่านี้ผมก็คงจะซื้อเยอะ อ่ะ 7,500 แล้วกันอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวนี้ ลองดูซิจะแตกหรือเปล่าถ้าแตกดีนี่คือพูดเลยนะว่าเกมนี้แม่งสุดทั้ง bet สุดทั้งแบบจะพูดไงเดีย สุดทั้งแบบซื้อ แล้วก็ bet สุด ยังไงสิ มาฮะรอบนี้คลิปนี้ กำไรงามๆของจริง กำไรงามๆของจริงฮะ มาฮะ โอ้โหเงียบเลยว่ะ โอ้ทุกคนเงียบเลยว่ะ มาดิ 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 ไปต่อฮะคอมโบไป โอ้โหขาดทุนเจ็ดเคขาดทุนว่ะ โอ้ทุกคนแม่งไม่เฮเลยว่ะ <laughs> ขาดทุนว่ะ เดี๋ยว ปรับ bet เพิ่มหน่อยแล้วกันเป็น bet ละพันไปเลยทุกคน40,000ฮะมีทุนอยู่40,000กำไรมานะฮะผมบอกเลยกำไรจากทุน 1,000 นะครับผมขอโอ้โห60,000เจ็ดเค มาดิ ไปกันต่อ ไปกันต่อเกมดีอย่างนี้ นะบอกเลยว่าเกมใหม่นะครับผมแตก แสนละกันขอแตกแสนละกันเกมใหม่ ถึงหรือเปล่า ไปฮะลุยต่อทุกคนเริ่มเงียบว่ะเริ่มเงียบว่ะ เริ่มไม่มีอะไรเลยอ่ะพอ bet ละพันเริ่มไม่มีเอ้า scatter มาเฮ้ยมาที่ bet ละพันทุกคนและ5ตัวโอ้โห มาดิ12รอบนะฮะไปฮะ เน้นๆหน่อยพี่ เอาจริงเน้นๆหน่อย โอ้โหไม่เน้นเลยไม่มีเลย อะไรวะเนี่ย โอเควายมา1ตัวนะฮะแต่ว่าอยู่สักไกลเลยทุกคน scatter อีกสักตัวมาเพิ่มรอบหน่อย ได้หรือเปล่าฮะทุกคนคิดว่าได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูกันโอ้ scatter เลยไปแล้วอะเมื่อกี้ เอ้าเรียบร้อย scatter มาได้รอบเพิ่มมาทุกคน โอเคได้รอบเพิ่มโอ้โห10รอบเอาละงานนี้มึง เป็นละพัน เอาละมึง อย่างน้อยขอวายเพิ่มสัก2ตัว วายเริ่มเรียงแล้วทุกคนบอกเลยว่าวายมันเริ่มเรียงว่ะเฮ้ย วายมันเริ่มเรียงสวยว่ะเฮ้ย นี่ไง 8,700 มาดิ 24,000 33,000 นะรอบนี้เป็นละพันทุกคน โอเคนะฮะวายมาอีกหนึ่งตัววายมาอีกหนึ่งตัวฮะแต่อยู่ข้างหลังไกลไปหน่อย มาดิ 12,000 มาดิ 4,200 โอ้ทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรแบบตุ้มตามเลยว่ะเฮ้ย เหลือแค่รอบสุดท้ายเนี่ยขอตุ้มตามได้ไหม มาฮะ 25,000 โอ้โหก็ตุ้มเหมือนกันนะที่เดียวอะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดขนาดนี้วะทุกคน โอ้ตอนนี้ 160,000 แล้วนะ 18,000ทุกคนโอ้โหแล้วดู เย็ดเคแตกแสนไงทุน 1,000 แตกแสน จบเลยครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมโคตรจะสุดเลยทุกคน ทุน 1,000 แตกแสนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ